เอามาดูตะกร้อข้ามหัวอีกหนึ่งคู่นะครับ อีกหนึ่งเซตครับของชอปัญญาครับ เหลี่ยมนี้ครับป๋าชอแลกข้ามหัวแปรกับป๋าระนะครับนี่จอมเก๋าอย่างป๋าระพัฒนาการครับดูครับป๋าชอ มีแก้มาก่อนครับ ลุงพ่อลูกพ่อลูกครับมา ห้ามด่ากันนะครับพ่อลูกนะครับ ต้นเกมก็หยอกกันครับเดี๋ยวบ่นให้กันครับ เอาแล้ว ศูนย์ต่อหนึ่งครับ โอ้ลูกเสิร์ฟครับ ลูกเสิร์ฟป๋าระครับโอ้โหครับ หนึ่งเท่ากันครับโอ้ยืนรับคนเดียวครับน้องอาร์ม เสิร์ฟต่อครับป๋าระ เอาครับอาร์ม ล้นมาแล้วครับ โอ้อาศัยสกิดเบาๆนะครับ ขึ้นมาสองต่อหนึ่งครับ คู่นี้มีขานอกนะครับป๋าชอนี่มาทีไรสู้ราคาครับ สองต่อหนึ่งครับป๋าระพัฒนาการ ครับน้องอาร์ม ไหลชูดขึ้นไปครับจังหวะให้รอครับ ให้รอเลือกนะครับ ชูดโด่งขึ้นไปครับ เปลี่ยนทรงครับ หนึ่งต่อสอง แลกเสิร์ฟแลกข้ามครับป๋าชอหยอดเอาครับป๋าระเปิดเอา เอานะครับ เปิดไม่ดีนะครับ สองเท่ากันครับ สองเท่ากันครับไล่เส้น ออกข้างครับ มีเกมเสิร์ฟนะครับสำหรับป๋าระนะครับ แต่ว่าจะเสิร์ฟลงน้องอาร์มหรือเปล่าครับ สองเท่ากันครับ ดูครับซ้าย ขวามาสวยเหลือเกินเอ้าล้นครับ อืมยกต่ำเลยครับ ยกถอยหลังอีกครับน้องอาร์ม แปรมาหลังครับ หยอดครับ เอาล้นมาอีกแล้วครับอาร์ม อ๋อครับ <laughs> ยกต่ำอีกครับ โอ้ครับ เปลี่ยนทรงครับ สองเท่ากันครับชอหยอด โอ้โหไม่ข้ามครับ เสิร์ฟเสียสองครั้งนะครับ หมดโอกาสลุ้นแต้มครับแบบนี้มาดูเกมเสิร์ฟปาระครับ สองเท่ากันครับ อาร์มดีดขึ้นมาล้นครับโอ้ นี่ครับโอ้ชกสั้นๆชัดช็อตครับ สามต่อสองครับ สามต่อสองครับป๋าระเสิร์ฟ ตัดขวาสุดๆเลยครับลูกเสิร์ฟครับ โอ้เสิร์ฟกินอาร์มชอปัญญาครับ อาร์มโคราชครับ เสียเหลี่ยมเลยลูกนี้ครับ ป๋าชอนี่แกไม่รับลูกนะครับ สี่ต่อสองครับ ตัดหยอดครับ เปลี่ยนทรงครับ สกอร์สองต่อสี่ครับ เอาหยอดครับ เอาครับเก็บได้ครับป๋าชอช่วยครับ มองหน้าซ้ายหลุดครับเจ้าลุง เอาครับ ไม่รู้แกจะมงไปไหนเหมือนกันนะครับมีเหลี่ยมเหมือนกันครับ ที่เสียแต้มนี่คือน้องอาร์มยกล้นนะครับ สามต่อสี่หยอดอีกครับ เอาครับรุ่งเอากระชอก โอ้ยโดนลูกหยอดครับเราลุงครับ สี่เท่ากันครับ เริ่มเซ็งแซดแล้วครับตอนนี้ สี่เท่าเอาปาระเปิดช่วยเปิดครับแหมตัดเอาก่อนนะครับ เอาออกใครก็ได้ครับ เวทแบบนี้ครับ ห้าต่อสี่ครับ ผู้เล่นเกินมานะครับต้องเอาออกก่อนนะครับ เอาครับมาต่อในเกมครับ ห้าต่อสี่ครับเอาเสิร์ฟครับ ข้ามหัวมาแล้วครับดีมันออกหลังครับ สี่ต่อห้าครับพัฒนาการสามสิบสองครับ เอาน้องอาร์ม ไหลขึ้นมาครับป๋าชอห่างครับตรงนี้ เก็บไม่ได้ครับระแวงหน้าซ้ายครับรุ่งพัฒนาการ เปรี้ยวไหม ทำไมมันตามหยีอย่างนั้นนะ อุ้ย ชิ้นเดียวพอ สี่ต่อห้าครับ ป๋าระเสิร์ฟกระแทกหน้าขวาวันเดียว โอ้โรยมาสวยครับป๋าชอกดอพอดี ยกขึ้นมาได้ป๋าระ ยังติดน้องอาร์ม ล้นมาก่อน เอาป๋าระ โอ้ยไม่ทันแล้วครับเหลี่ยมดีเหมือนกันนะครับ อืมแต่เกมยกฝั่งนู้นครับ ยังได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้ เกมยก หลุดบ้างเข้าบ้างครับเกมยกน้องอาร์มครับ เมื่อกี้เอาชนะ เจ้าสนามพี่แดงไปขาดลอยเลยนะครับ คู่นู้นนะครับ ดูครับล้นอีกแล้วนะครับโอ้น้องอาร์มครับ เอาครับอาร์มเก็บใหม่ ป๋าชอลำบากนิดนึง เอาครับรุ่ง โรยไปให้พ่อ เอา เป็นแต้มครับ สองแต้มติดครับ ขึ้นนำเป็นหกต่อห้าครับ ไม่เปลี่ยนฝั่งนะครับ เสิร์ฟต่อครับปาระ หกต่อห้าไล่ซ้าย อาร์มโอ้โหลดขายกขาดเลยคราวนี้ ครับรุ่ง ดันไปครับขาดเหมือนกัน โอ้ยมงตรงตัวครับ เอาครับอาร์ม ไล่มาใหม่ครับหลนอีกแล้วครับอาร์ม ฟาวป่าระครับ ยกลูกช็อตครับ ช็อตสั้นไปหน่อยครับยกโหดมากครับ ป่าระนี่ต้องรีบมงครับ ห้าต่อหกครับป๋าชอหยอด เอารุ่งงัดไปครับ เอาครับติดรองเท้าอาร์มยก หยอดโอ้โหเสียหลักเลยครับ เอาครับโคราชครับชอปัญญาได้แต้มครับ หกเท่ากันครับ ข้ามหัวปาระมาเอาครับรุ่งต้องหันหลังยก โอ้ยลูกนี้ครับ ลูกจะข้ามอยู่แล้วครับ โอ้โห เอากลับมาเป็นชอปัญญาขึ้นนำครับ สูสีแบบนี้ครับมีราคาให้เล่นนะครับเอาหยอดอีกแล้วครับเจ็ดต่อหกปาระเปิดไม่ดีโอ้แต่ยกไปดี เอาอาร์มเก็บได้ โอ้ห่างครับป๋าชอต้องแปรมาก่อนครับ โอ้ไหลสวยครับ โอ้โหน้องอาร์มครับยก ตะกร้อหน้าเป็นแต้มครับ เกมเสิร์ฟของพัฒนาการสามสิบสองนะครับ หกต่อเจ็ดตัดหน้าขวาครับ อาร์ม ยืดเส้นสักทีครับ เออต้องยืดได้แล้วนะครับ เตะหลายเกมแล้วน้องอาร์มนะครับต้องยืดได้แล้วนะครับ เอาครับโอ้ห่างครับ เอาครับติดเกี่ยว ยกซ้ายกลับหลังมาป๋าชอ แก้มาได้ครับ ป๋าหมานป๋าหมานเดินหน้าไปหน่อย หล้นครับป๋าชอเปิด เอาครับเป็นแต้มไหมบุก โอ้ ดูครับกองเชียร์มาเยอะครับฝั่งนู้นครับ เป็นแต้มของชอปัญญาครับ แปดต่ออ๋อครับ ผู้เล่นเกินอีกแล้วนะครับ แปดต่อหกนะครับ ป๋าชอครับชอปัญญา ข้ามหัวป๋าละมาครับลุ่งรุ่งเซ โอ้ล้นไปนะครับ นี่ลูกนี้ถ้าป๋าชอช่วยสักนิดหนึ่งครับ เปลี่ยนทรงนะครับเป็นเกมเสิร์ฟของพัฒนาการสามสิบสองครับ เอาครับต่อครับ หกต่อแปดนะครับพัฒนาการเอาครับอาร์ม ไหลเข้ามาครับปาชอโอ้โหยกขาด เฮ้ยหลุดได้ไงครับลูกนี้โอ้โห ประมาทครับลูกแปรกินของปาชอครับ เปลี่ยนทรงครับ แปดต่อหกครับ หน้าซ้ายครับรุ่ง งัดไปทันไหมครับ ไม่ข้ามครับไม่ทันนะครับ หยอดซ้ายหยอดขวาดีครับเกมเสิร์ฟครับป๋าระนี่แกเสิร์ฟกระแทกแรงนะครับ เก้าต่อหกครับ เก้าต่อหกครับ ปาหาปาระเลยเปิด ห่างครับเอาครับติดน้องอาร์มไหลมา เอาได้ครับ แต่ก็ดีครับ ได้แต้มครับชอปัญญา โอ้ออกเยอะเลยครับลูกนี้ เรียนทรงครับ หกต่อสิบครับ โน่นครับกระแทกจนออกหลังครับ เอาครับโอกาสของ ป๋าชอครับ สิบต่อหกครับ มาที่รุ่งครับ ยกขึ้นไปเบียดเสาแล้วครับเอาครับตีแก้ไปก่อนครับอาร์มยกกลับหลังมา ป๋าชอแปะข้ามมา ดันไม่ใหม่ครับรุ่งโอ้ยกสวยครับล้นครับป๋าชอ ป๋าชอหยอดเลยครับ เอ้าแปะข้ามไปก่อนครับป๋าระโอกาสของป๋าชอครับขึ้นแท่นไหม โอ้ยังติดหลังเท้า แก้ไป เอาครับอาร์มดันเข้ามาป๋าชอห่างครับ โอ้แต่เหลี่ยมดีครับ คุมคนเดียวทั้งสนามนะครับต้องเป็นรองน้องอาร์มนะครับ สิบเอ็ดต่อหกครับ แต้มเดียวเกมนะครับแม่ เอาครับเสิร์ฟมาข้างหลังครับรุ่งดันไปครับห่างครับ เอาติดหลังเท้ายกซ้ายมาเลยครับอาร์มไปอุ้ยโอ้โหหยอด ตั้งใจเกินครับป๋าชอครับ หกต่อสิบเอ็ดนะครับ หน้าขวาครับอาร์ม ไหลมาครับป๋าชอ โอ้โหกดใส่เนตครับ ได้มาหนึ่งแต้มครับ เจ็ดต่อสิบเอ็ดครับปะระไล่ซ้ายไปครับ แก้มาก่อนครับ เอาครับดักทางถูก ป๋าชอแปรแก้มาก่อนครับ เอาครับแต้มนี้บุกครับปาระต้องบุกครับซ้าย ป๋าชอช่วยเหลือตัวเอง แปรข้ามมาก่อน เอาครับพัฒนาการห่างครับ อาร์ม โยกมาป๋าชอ มีแก้นะครับ เอายังติดซ้าย โอ้ล้นมา ป๋าชอเปิดครับ เอาครับต้องล็อกสกอร์ ฝั่งนี้บุก ฟาวรุ่งครับช้อนใต้เนตครับ บุกไม่ได้แต้มครับพัฒนาการสามสิบสองครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ ป๋าระเปิดไม่ดีครับโอ้แต่ก็เกมนะครับโอ้ป๋าชอชอปัญญาครับแหมเอาชนะทั้งสองเหลี่ยมเลยครับ เหลี่ยมแรกนั่นกิน เจ้าบ้านหกสี่ไปแต้มขาดเลยครับ เหลี่ยมนี้ครับเอาชนะ พัฒนาการสามสิบสองไปอีกครับป๋าระกับเจ้ารุ่งครับ